สวัสดีครับ ผมใหญ่ธนากรจากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะทำการเก็บข้อมูลทุกๆอย่างนะครับยิงขึ้นเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับการยิงขึ้นเซิร์ฟเวอร์ก็คือต้องอิง API ของผมนะครับ ก็คือตัวNode.js นั่นเอง เดี๋ยวเราจะทำการเพิ่มข้อมูลใน Database SQLite ของผมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องของการอัปโหลด Image ก็ต้องมีรูปภาพขึ้นมาตรงนี้นะครับ ทีนี้ต้อง make sure ก่อนว่า API เราพร้อมแล้วนะครับ เพราะเราจะทำการส่งข้อมูลมา แล้วเครื่อง Windows Project ตัวนี้จะต้องอยู่ที่ Drive C เพราะเดี๋ยวมันจะมีการ read write file นะครับ โอเค เมื่อทุกอย่างพร้อมหมดนะครับ เราก็กลับมาที่ตรง Android Studio มาที่ตัว Network Service ก่อนนะครับขออนุญาตกดคลิกขวา Close All ให้หมด กด Collapse กด Shift Shift ครับ แล้วก็มาที่ Network Service พอมาที่ Network Service นะครับ เราก็จะทำการ Copy ฟังก์ชัน get all เนี่ยลงมาอีกชุดหนึ่งนะครับทีนี้นะครับ ผมก็จะทำการแปลงตัวนี้นะครับ ให้เป็นคำว่า add product ก่อน ก็คือฟังก์ชันก่อน เป็น add product ทีนี้ใน add product เราจะส่งอะไรมาบ้าง อันดับแรกเราจะทำการส่งตัวรูปภาพมา ก็จะเป็น image file นะครับ ถัดมาเราก็จะส่งตัว product ตรงนี้ Alternate Enter ก่อน import .io ตรงนี้ระวังนะครับ บางทีเป็น HTML นะครับ ต้องเป็น .io ถ้าแดงให้scroll ขึ้นไปดูข้างบนว่าเรา import ถูกหรือเปล่านะครับตรงนี้ผมไม่ได้ใช้ก็ลบทิ้ง ถัดมาตัว Product ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น Product โอเค ผมก็จะโยนมานะครับ เป็น Product ทีนี้นะครับ URL ตรงนี้นะครับ ก็ยังเป็น URL เดิมอยู่นะครับ แต่ว่าตัวตอนที่เราจะส่งข้อมูลเนี่ย ผมจะส่งลักษณะโพสต์ก็เกิดคำถามว่าไอ้ post get ตรงเนี้ยมันมาจากไหน มันมาจากคนทำเซิร์ฟเวอร์นะครับ ไม่ใช่ว่า Flutter เป็นคนชี้ชะตาเขานะครับเราจะต้องไปถามเขานะครับ ว่าสมมุติคนออกแบบ API อ่ะ เช่นนายแดง นายแดง ผมจะส่งข้อมูลไปหาคุณน่ะ ผมจะต้องส่งแบบลักษณะไหน เขาก็จะบอกเราครับ get post put patch delete แล้วแต่เขา ในเคสนี้คือ post นะครับไม่ใช่แล้วแต่เรานะครับแล้วแต่เขา แต่ในเคสเนี่ยต้องแล้วแต่ผม เพราะผมเป็นคนออกแบบไง ถูกต้องไหมครับผมใช้โปรเจกต์ Node.js ผมบอกว่าถ้าพี่จะเพิ่มสินค้าเข้ามาของผมนะ คุณจะต้องเรียกโพสต์นะ อะไรประมาณเนี่ย ผมเป็นคนกำหนดเองนะครับดังนั้นก็รับแบบโพสต์นะครับ ก็คือต้องส่งแบบโพสต์ทีนี้เราก็ส่ง Data เข้าไปได้เลยครับเนี่ย Product ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเราส่งเฉพาะ Product แต่ไอ้ตรงนี้มันเป็น Image มันเป็นไฟล์ถูกต้องไหมครับ ผมต้องบอกก่อนว่าการส่งแบบนี้คือการส่งแบบ JSON เป็น string ส่งไปทั้งดุ้นเลยนะครับ แต่ตอนนี้โจทย์ผมคือต้องการทำรูปภาพอัปโหลดขึ้นไปด้วย เราก็ต้องเอารูปภาพตัวเนี้ย convert เป็น byte code แล้วก็เหน็บเข้าไปใน string แล้วก็ส่งไปให้เขาใช่ไหมครับมันมีวิธีการส่งอีกแบบหนึ่งก็คือ form data นั่นเอง เราจะส่งลักษณะ form data ไม่ใช่ JSON นะครับดังนั้นฟังคำพูดผมดีๆนะ ฟังก์ชันนี้ถ้าส่งแบบ JSON คือแบบนี้ครับ ถ้าอยากได้รูปภาพต้อง convert เป็น byte code นะครับแล้วก็ส่งไปนะครับก็คือ array buffer ส่งไปนะครับเป็น string แต่ถ้าเอาง่ายๆเลยไม่อยากส่งแบบ JSON ผมก็จะสอนส่งแบบฟอร์มครับอันนี้สำหรับคนที่เข้าใจคำพูดผมนะโพสเราก็มีแบบ form data กับแบบ JSON เราจะไปแบบฟอร์มนะครับ ส่วนไอ้ JSON เราจบนะครับตัวนี้อ่ะเราก็จะมาลักษณะแบบ form data กัน เพราะผมไม่อยากมานั่งแปลงตรงนี้นะครับเป็น array byte code อะไรพวกนี้นะครับอ่ะผมก็เป็น form data นะครับไม่ใช่ว่าผมไม่อยากแปลงนะครับ มันได้หมด ผมต้องบอกก่อนไอ้คำว่ามันได้หมดเนี่ยมันคือขึ้นอยู่กับใครขึ้นอยู่กับคนทำ API ครับ คนทำ API บางทีมันบอกว่าคุณส่งมาเป็น JSON แล้วคุณก็บีบมาเลยเป็นเลขไบต์ยาวๆเลยนะครับ มันขึ้นอยู่กับเขา แต่ในเคสเนี่ยมันขึ้นอยู่กับผม ผมบอกว่าไอ้ตัวโพสต์ตรงเนี้ยผมจะรับ form data ทำไมผมต้องทำอย่างนี้ ผมจะให้นักเรียนรู้ไงว่าเนี่ย JSON เราจบแล้วครับ ส่วนไอ้ตัวเนี้ยเป็น form data นักเรียนก็รู้ 2 เรื่องแล้วไง โอเคนะครับ ดังนั้นผมก็ทำให้นักเรียนเห็นภาพเลยว่าเราสามารถส่งแบบ form data ได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่รู้แค่ส่งแค่ JSON อย่างเดียวก็จบนะครับนะครับ สอนฟอร์มด้วย อันนี้ผมก็ทำการสร้างชึบชึบตรงนี้ผมก็จะใส่นะครับ key ตรงนี้ขึ้นอยู่กับใครขึ้นอยู่กับผมอีกนะครับเว็บ API จะเป็นคนกำหนดให้ครับ เช่น ผมเป็นคนออกเว็บแบบ F ผมเป็นคนออกแบบเว็บ API ผมจะบอกว่าถ้าอยากจะส่งชื่อสินค้ามาให้ส่งคำว่า name เข้ามาโอเคนะครับไอ้ตรงนี้ผมเป็นคนกำหนดเองนะครับ ส่วนไอ้ตรงฝั่งขวาเนี่ยคือค่าที่เราจะส่งไป อันเนี้ยเราเป็นคนกำหนดนะครับอ่ะอันนี้ผมก็ duplicate มานะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะไปเปิดฝั่งเซิร์ฟเวอร์ให้ดูนะครับว่าทำไมตัวนี้มันต้องส่งแบบนี้ครับทุกคนดูดีๆนะนี่ดูตรงนี้ดีๆอ่ะผมก็จะพาไปดูฝั่งเซิร์ฟเวอร์สักนิดหนึ่งนะครับมาดูที่ controller นะครับจะได้กระจ่างนะครับเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าผมจะรับแบบโพสต์นี่ไงครับ มันจะมีคำว่า router post อยู่เห็นปะครับ path ยังใช้ path เดิมเลยนะครับ ทีนี้ไอตอนที่ผมรับค่าเนี่ยครับนี่ผมจะมีคำว่าrequest body ตัวเนี้ยไอ request body ตรงนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างล่ะนะครับ ประกอบด้วยตัวนี้นะครับผมเปิดให้ดูแล้วกันตัวนี้เนี่ยครับ name image stock price เห็นไหมครับ ซึ่งมันก็ตรงกับ key ที่เมื่อกี้เรากำหนดเลยผมขออนุญาตไปพิมพ์ให้ดูนะครับ หลายคนดู API ผมก็จะสงสัยว่า เฮ้ย ไม่ validate verify มาถึง insert ยัดเข้าไปในตัว database เลยเหรอ แบบนี้ไม่ถูกต้องนะ สอนอย่างนี้มันก็ไม่ secure ดิอันนี้นักเรียนเข้าใจถูกแล้วครับ ดังนั้นผมจะพูดคำพูดป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับ คำว่า security ของผม ผมไม่ใช่ณตอนนี้ นะครับ ต้องบอกก่อนว่า API อย่าไปสนใจเลย ให้มองว่า API ผมมันไก่กามากเลย เอาเป็นว่ามันคือ API อ่อนๆตัวหนึ่งไม่ต้องไปโฟกัสมัน ไม่ต้องจู่โจมมัน โอเคนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเอาไปใช้งานจริง เพราะมันไม่ปลอดภัยจริง ๆ ครับ นะครับ ดังนั้นผมไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องนั้น ผมโฟกัสที่ตัวนี้นะครับ ดังนั้นให้นักเรียนเข้าใจเลยนะครับว่าไม่มีความเป็น security เลยในตัวโปรเจกต์ Node.js ผม เพราะผมไม่ได้ทำขายนะครับ ผมทำมาเป็นตัวอย่างนะครับ โอเคนะครับอ่ะอันนี้ก็ไม่ต้องไปโฟกัสมันนะครับอ่ะทีนี้เราก็มาใส่นะครับ name นะครับ ตรงนี้ก็ price นะครับ ตรงนี้ก็ stock โอเค ทีนี้เราอาจจะต้องมาเช็คนิดนึงว่าตัว image เราตัวนี้มันเป็น null หรือเปล่า ตรงนี้เราอาจจะใช้เป็นลักษณะเขาเรียกว่า optional นะครับ จะโยนมาหรือไม่โยนมาก็ได้นะครับ ตรงนี้เราก็มาเช็คครับ ว่า image file ตัวนี้มันต้องไม่เท่ากับ null แสดงว่าเราจะรับค่านะครับ ทีนี้ไอคีย์การอัปโหลดตรงเนี้ยเนื่องจากผมรับเป็นฟอร์มนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าผมใช้เทคโนโลยีตัว Node.js ใช้ library ตัวที่ชื่อว่า Motor มันจะมีให้เรากำหนด config ตัวนี้ครับนี่ดูใน config ผมนะ นี่คือคีย์ครับ ถ้าผมโยนคีย์เช่นเซิร์ฟเวอร์ผมตั้งชื่อแบบนี้ ผมก็ต้องก๊อปคีย์เซิร์ฟเวอร์ไป ดังนั้นถ้านักเรียนไปต่อยอด นักเรียนจะต้องไปถามคนที่เราจะติดต่อเซิร์ฟเวอร์เขานะครับ ถามเขาว่าผมจะอัปโหลดแบบฟอร์ม Data เนี่ย ผมจะโยนรูปเข้าไปเนี่ย คุณรับคีย์อะไรนะครับ อันนี้ต้องไปถามเขานะครับในเคสนี้เมื่อกี้ผมเปิดให้ดูแล้วนะ ผมเป็นคนทำนะครับ ตรงนี้เราก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการตัวนี้ครับ await เดี๋ยวนึกก่อนนะครับ await multipart file โอเคแล้วก็มา dot นะครับ form ทีนี้มันก็จะให้เราโยนนะครับ ก็จะเป็นตัว image file ตัวเนี้ย แล้วก็ dot path โยนเข้าไป แล้วก็จะมี content type นิดนึงนะครับ content type ตรงนี้ก็เป็น media type เพื่อเซิร์ฟเวอร์เรา verify เกี่ยวกับเรื่องเราเรียกอะไร เกี่ยวกับเรื่องของ meta นะครับ ก็คือเรื่องของพวกนามสกุลไฟล์อ่ะ อันนี้เราก็ระบุเข้าไปนะครับ content type เป็น JPG โอเคนะครับ เหมือนตัวนี้จะแดง เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ image อ๋อโอเค ตรงนี้ไม่ต้องมีนะครับไม่ต้องมีปีกกานะครับนี่ภาษาดัตช์ละทิ้งนี้นะครับโอเค media type แดง alternate enter แล้วก็ import แต่ว่าไม่มีขึ้นให้อันนี้ต้องพิมพ์เองนะครับ scroll ขึ้นไปข้างบนสุดนะครับ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดมันก็คือตัว นึกก่อนนะครับ HTTP parser ตัวนี้ครับ แล้วก็ parser โอเค หลังจากนั้นก็scroll ลงมาดูนะครับ Add Product เราก็จะเสร็จแล้วนี่ก็คือข้อมูลนะครับที่เราได้ทำการส่งไปนะครับคือเราปั้นข้อมูลก่อน ที่เหลือเราก็เอาตัวแปรตัวเนี้ยเป็น Data แทน โอเคนะครับเป็นตัวแปรตัวนี้ ตรงนี้นักเรียนชอบผิดบ่อยนะครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าตัวนี้ เดี๋ยวผมขอปิด doc ก่อนนะครับ ตัวเมื่อกี้ตอนที่เรา add ตอนที่เรา add อย่างเนี้ยถ้าเราโยนตัวโมเดลอย่างนี้เข้ามานะครับ ของเดิมคือ Product แสดงว่ามันเป็น JSON แต่ตอนนี้เราจะแปลง JSON ตัวนี้ให้เป็น Form Data ดังนั้นเราต้องเอาตัวแปร Data เข้าไปนะครับ ตรงนี้นักเรียนชอบผิดกันนะครับ เอา Product ตัวเดิม ต่อให้เราสร้าง Data แล้ว แต่เราก็ยังใช้ Product อันนี้ระวังนิดนึงนะครับ ดูดีๆนะครับ Data Data โอเค ตอนนี้ทุกอย่างก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ก็ถัดมา มาดูกันครับพอดีผมเรื่องมากนิดนึงนะครับ ที่เซิร์ฟเวอร์ผมนะครับ ไม่ได้ส่ง status 200 มา หมายความว่ายังไง ถ้าเรารับ 200 นะครับ แต่เซิร์ฟเวอร์ส่งเลขอื่นมา มันก็ไม่เข้าเงื่อนไขนี้ดินะครับ ดังนั้นผมจะบอกก่อนว่าเซิร์ฟเวอร์ผมส่ง 201 มา คำถามคือรู้ได้ไงว่าเซิร์ฟเวอร์ 201 มา เราก็ต้องถามเขานะครับผมก็จะเปิดให้ดูนะครับว่าผมส่งมาจริง ๆ นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับคนออกแบบครับ ว่าเขาจะส่งอะไรมาต้องถามเขาไง อย่างที่ผมบอกหน้าที่ Flutter คือถามเขาว่า Request เป็นไง Response เป็นไงครับนะครับ ถามเขาหมดอ่ะ มาดูกันนะครับ นี่ผมส่ง 201 มาเห็นไหมดังนั้นต้องรับ 201 นะครับ อ่ะทีนี้ก็กลับมาที่โปรเจกต์ ตรงนี้ผมก็จะเขาเรียกว่า return string ง่ายๆแล้วกันนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น string ผมจะ return message ออกไปนะครับ ก็ตรงนี้อาจจะต้องเปลี่ยนเป็น message ก็เป็น add success นะครับ fully โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ เกี่ยวกับตัว add ทีนี้เราจะมาเรียกใช้งานกันนะครับ ก็กด shift shift นะครับ เหตุการณ์ทุกอย่างนะครับ เกิดจากตัวปุ่ม submit ตัวนั้นก็ถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ management เราก็มาดูที่ management นะครับ ตอนที่เราทำปุ่ม submit On page ตัวนี้นั่นเองเห็นไหมครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ เราได้ทำการ save form นะครับ แล้วก็ทำตัวนี้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราจะต้องมาเขียนโค้ดนะครับรูปแบบใหม่นะครับ ผมก็จะทำอย่างนี้ครับ ก็อันดับแรก ผมจะลบ ตัวนี้ออกก่อน นะครับ หลังจากนั้น ผมก็ต้องเขียน ฟังก์ชันแล้วกัน add product ผมสร้างฟังก์ชัน นะครับ alternate enter แล้วก็เขียน method ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ผมก็จะไปเรียกไอ้ตัวนั้นไง network service นะครับชึบ แล้วก็ dot add ครับ ทีนี้เมื่อกี้เราเซฟนะครับทุกอย่างมาแล้วนะครับ เราก็โยนเข้าไปเลย product ในเคสนี้ image file จำเป็นต้องมีไหม ก็จำเป็นต้องมี แต่ก็เกิดคำถามนะครับ ดูดีๆนะครับ ฟอร์มเราอยู่แค่นี้ครับ หมายถึงไอ้ตัว management page เนี่ย เรามี widget แค่นี้ ไอ้ตัวนี้เราเรียกจากตัวข้างนอก ก็คือตัวชาย คือตัวนี้ครับ ตัวเนี้ย คำถามคือ โจทย์เราต้องการที่จะดึงรูปภาพจากไอ้คนนี้ครับทำยังไงล่ะนะครับ ถ้ายังจำเทคนิคเดิมได้นะครับ ก็คือตอนที่เราทำพวก เกี่ยวกับพวก login น่ะ มันจะมีเรื่องของ callback ใช่ไหมนั่นแหละ เราจะโยนอะไรสักอย่างหนึ่งไปนั่นแหละ หลักการเดียวกันเลยครับ ก็คือแม่คุยกับลูกนั่นเอง ยังจำคำพูดผมได้นะ ผมจะเน้นคำพูดเดิมนะครับ แม่คุยกับลูก ดังนั้นเราจะสร้างตัวแม่ไว้ก่อนนะครับ ตัวแม่เราก็สร้างฟังก์ชันเลยครับ สร้างฟังก์ชันไว้ก่อน เราก็จะเข้าใจว่า ต้องมี image file ตรงนี้เข้ามาทำการ define ก่อน แล้วเราก็ เรียก image นะครับ ไฟล์ เดี๋ยวนะขอนึกก่อนนะครับ อันนี้มันจะเป็นโจทย์เมื่อลูกเรียกมาหาแม่ก็คือเราจะต้องโยนฟังก์ชันตรงนี้ไป แล้วเดี๋ยวให้ลูกเรียกตัวนี้มานะครับ เราก็จะพิมพ์ image file เดี๋ยวเราจะต้องเอา image file สร้างไว้ที่ตรงนี้ก่อน นะครับ ก็จะเป็น ไฟล์นะครับ แล้วก็ image file เพราะเดี๋ยวเราจะให้ตัวลูกนะครับ ส่งตัวนี้มาให้ตัวแม่นั่นเอง ตรงนี้ถ้าใน enter ระวังนะครับ ต้องเป็นdart.io นะครับ ถ้าแดงก็ขึ้นไปดู import ข้างบนนะครับ ตรงนี้ผมก็จะเป็น เนื่องจากผมตั้งชื่อเหมือนกันก็ this dot ต้องใส่คำว่า this นะครับ this คือตัว field ของ object ปัจจุบันนะครับ ตรงนี้ผมไม่พูดเยอะนะครับ เพราะมันเป็นเกี่ยวกับเรื่อง OOP พื้นฐาน programming เลยนะครับคำว่า this นะครับ ทีนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมก็กลับไปแก้ข้างล่างก่อนนะครับตรงนี้นะครับ เราก็โยนตัว image file เข้ามา แล้วเราก็มานั่ง dot callback แล้วกันนะครับ dot then ดูผลลัพธ์ว่ามันจะอะไร ผมก็ง่ายๆแล้วกัน ผมก็ปริ้นก่อน print นะครับเดี๋ยวขอเรียกใช้คำสั่ง print แล้วก็ value นะครับ เอาง่ายๆอย่างนี้ก่อนนะครับ คือ add product ผม add อย่างเนี้ย นะครับ ทีนี้ถัดมาผมก็ต้องไปที่ ไอ้ callback เมื่อกี้เราต้องโยนไปนะครับเราต้องโยนไปให้กับตัวลูกตัวนี้ เราก็โยนเข้าไปเลยครับ callback โยนเข้าไปอย่างนี้เลย ทีนี้เราก็ไป alternate enter ครับ มันจะมีคำว่า create constructor ตรงนี้เราก็ทำการย้ายครับ แล้วตรงนี้เราก็พิมพ์คำว่า this ครับ ตรงนี้เป็น final โอเค ตรงนี้ semicolon โอเคนะครับนี่เราก็รับค่าละ ทีนี้เราก็ต้องนะครับ เมื่อเรา crop รูปภาพเสร็จแล้ว เราก็ต้องส่งตัว รูปภาพเนี่ยไปหาตัวแม่ใช่ไหมครับ เพราะเรา pass เข้ามาแล้ว เราก็มาจังหวะตอนที่เรา crop image คือจังหวะที่เราเลือกรูปภาพ จังหวะนี้นั่นเอง เราก็เรียกไปหาตัวแม่ครับ widget callback แล้วโยนตัว image file เข้าไป โอเคนะครับ นอกจากเราทำการเซตรูปภาพ preview แล้วเราก็ส่งตัว image file ตัวเนี้ยไปให้แม่มัน แม่มันก็คือ management ตัวนี้นะครับ ตัวแปรตัวนี้มันก็จะมีค่า แล้วเราก็ทำการส่งไปที่ add นะครับ ไปที่ add ตัวนี้ นะครับ มันก็จะมีรูปภาพนั่นเองลองทำการรันใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ test ละว่ามันเพิ่มตัวรูปภาพได้จริงหรือเปล่า ผมกดแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะพิมพ์ AA ตึ๊ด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  เลือกรูปภาพนะครับ Preview แล้วนะครับ กด submit เลยปั้ง นะครับ จะนิ่งๆนะครับ นิ่งๆอย่างนี้มีความเสี่ยงสูง กดดูที่ตัว console run ครับ อ้าว add success นะครับ แสดงว่าผมฟลุกนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเขียนโปรแกรมมันไม่มีคำว่าฟลุกนะครับ มันต้องได้แบบ 100% นะครับเรามาดูกันครับว่าเราเพิ่มได้จริงหรือเปล่าคำว่าเพิ่มได้จริงของผมคืออะไรนะครับ อันดับแรกเราก็กด back ตรงนี้กลับมาครับ แล้วลองมาดึงดูครับเราทำ pull refresh เราดึงได้นะครับ แต่การดึงมาในเคสนี้เราอาจจะมองโลกในแง่ร้ายนิดนึง เฮ้ย เรา fix ข้อมูลเปล่าวะ ถูกต้องไหม เราอาจจะมองโลกแง่ร้ายเราอาจจะ fix ข้อมูลไว้ก็ได้ ดังนั้นทุกๆอย่างมันควรจะไปอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ครับ เซิร์ฟเวอร์จะเป็นคนบอกเราครับเรามาดูกันครับ อันดับแรกใน Database ตรงนี้น่าจะมีข้อมูลละ แต่เรามาดูรูปภาพดีกว่า การันตี นี่ครับ นักเรียนอัปโหลดรูปภาพขึ้นมาได้แล้วนะครับ โอเค ทีนี้บางคนอัปโหลดรูปอะไรมาก็ไม่รู้ แล้วกดจิ้มที่ตัว VS Code แล้วบอกว่ารูป rotate อันนี้สำหรับบางคนนะครับที่เปิดมารูป rotate คือเราถ่ายรูปแนวตั้งแต่ทำไม VS Code ดูแล้วเป็นแนวนอน เบื้องต้นให้กดคลิกขวาที่โฟลเดอร์ Images และ Review in Finder ครับ บนเครื่อง Mac นะครับ ให้ Review Finder เครื่อง Windows คือ Show in Explorer แล้วก็กลับมาดูที่รูปภาพ เราจะดูรูปภาพจากตรงนี้เป็นหลักครับ แล้วเราจะฟันธงเลยว่ารูปที่เราถ่ายมา rotate หรือไม่ rotate โอเคนะครับ สาเหตุที่เราดูตรงนี้ไม่ rotate แต่ทำไมเราดูที่ VS Code rotate เพราะอะไรล่ะ VS Code มัน preview ไงครับ มัน preview ผ่านโปรแกรมอย่าไปศรัทธามัน เราไปดูที่ตรงส่วนของ Explorer อันนั้นนะฟันธงแล้ว โอเคนะครับอ่ะเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถเพิ่มสินค้าได้ ทีนี้เรามาเก็บตกให้มันดูดีกว่านี้หน่อยละกันนะครับ โจทย์ผมก็คือ กรอกทุกอย่างครบหมดแล้ว นะครับ กด submit ปั้ง มันควรที่จะ back กลับมาหน้านี้ แล้วก็ดึงข้อมูลให้เราด้วย โอเคนะครับอ่ะ flow จะเป็นอย่างนี้นะครับ อาจจะขึ้น toast แสดงข้อความด้วยว่าadd success เนี่ยครับทำ noti ซึ่งเราเรียนไปแล้วนะครับ เรื่อง noti เนี่ย เรามาเก็บตกเรื่องตรงนี้กันนะครับอ่ะทุกคนพร้อมนะครับ ก็อันดับแรกเราก็จะมาที่ตรงส่วนของตัวนี้ มาทำให้มันดูดีกว่านี้หน่อยนะครับ อันดับแรกก็เดี๋ยวเราจะต้อง สร้างฟังก์ชันเกี่ยวกับเรื่องของตัวโชว์ละกันนะครับไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น void show นะครับ alert bar ในนี้เราก็โทษทีครับ ตรงนี้ผมตัวใหญ่ show alert bar ในนี้ผมก็จะมีตัว flush bar นะครับ ทีนี้ไอ้ตัวนี้มีอะไรบ้างมี message นะครับ เอา message ก่อนเราก็จะโยน message นะครับ อันนี้สิ่งที่ผมคิดก่อนนะ ก็จะต้องโยนสิ่ง message เข้ามา message เรา require นะครับ ถัดมาก็มีอะไรอีกนะ ก็ต้องมีพวกไอคอน ไอคอนนะครับ ไอคอนตัวนี้ก็จะเป็น ไอคอนเราอาจจะต้อง มันจะมีไอคอนเราจะมี2สถานะครับ เตือนเขาว่าผิด พูดง่ายๆคือสถานะที่มัน มีเกิดข้อ fail กับอีกสถานะหนึ่งคือ success ถ้า success ก็เป็นเครื่องหมายถูก ถ้า fail ก็คือกากบาท ดังนั้นไอคอนตรงนี้ผมอาจจะต้องDynamic ก็เป็นของ Font Awesome แล้วกัน Favicon นะครับ ทีนี้เราต้องโยนไอคอนเข้ามานะครับ อันนี้อาจจะต้องกำหนดเป็น optional แล้วกันนะครับ พอเดี๋ยวเรา fix ให้ตัวนี้มันเป็นฟอนต์แบบ success เราจะ fix ว่าตัวนี้เป็นอารมณ์แบบเป็น success หมดเลยละกันนะครับ ก็จะเป็นเช็คมันจะมีให้เช็ค cycle อยู่ ตรงนี้เราก็ใส่เข้าไปครับไอคอนเรา set default ไว้แล้ว ถัดมาก็ต้องกำหนดไซส์นิดหนึ่งไซส์ตรงนี้สัก 30 28 แล้วกัน สีตรงนี้สำคัญเลยนะครับ ถ้า error ก็ต้องเป็นสีแดง แต่ถ้าสี success ก็คือสีเขียว ผมก็ต้องกำหนดสีเราจะมากำหนดสีนะครับ ก็กำหนดพารามิเตอร์ตัวนี้ไปเลย color color เท่ากับ color dot green จัด format นะครับ โอเค เราก็จะได้แล้ว ให้มองว่านี่คือ alert ที่เป็นกรณี success นะครับ เรา set default ไปแล้ว เดี๋ยว error เราก็ทำการโยนสีแดงกับไอคอน error เข้ามา ถัดมานะครับ ไอคอนเสร็จแล้วเราก็มาคุยถึงเรื่องตำแหน่งถ้าตำแหน่งก็น่าจะเป็น top นะครับไอ้ตรงนี้นานๆพิมพ์ทีขอนึกก่อนนะครับ มันจะมี flush bar position dot top นะครับ โอเค มีอะไรอีกไหมมีระยะเวลาหน่อยนะครับ ให้มัน mid dismiss ก็หน่วงเวลามันหน่อยก็สัก 3 วิ แล้วอาจจะไปยึดกับ foreground ข้างบนนะครับ ก็เป็น Flutter Flush bar style แล้วก็ ground ตัวนี้ต้องพิมพ์ของมันก็คือส่วนใหญ่มันจะตั้งชื่อแบบนี้ครับ แล้วมันก็เป็น F ตัวใหญ่ แล้วก็ dot 9โอเคนะครับน่าจะเสร็จแล้วนะครับ แล้วตัวสุดท้ายที่ชอบลืมกันรวมถึงผมด้วยคือ dot show ครับตรงนี้ให้ไปดูจากเอกสารนะครับ เราเรียนเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ จริงๆไปก๊อปโค้ดจากหน้าล็อกอินมาก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็ปะติดปะต่อมาเรื่อยๆ โอเคอันนี้เราก็มาที่ตรงส่วนของตัว add ละ add ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะต้องเป็นกรณี add เราจะต้องเรียก อันดับแรกเดี๋ยวเราจะทำการ back กลับไปหน้าแรกก่อน ก็คือ navigation navigator pop ออกมาก่อน ให้มัน back กลับไปก่อนเมื่อเรา success แล้ว ถูกต้องไหมครับ จังหวะนี้เรา success แล้ว ถัดมาเราก็จะโชว์ครับ alert bar ซึ่งไอ้ message ตรงนี้เราส่งมาจากไอ้ตัวตอนที่เราเรียก add แล้วใช่ไหมครับว่า add success ตรงนี้ผมขอเปลี่ยนเป็น result นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น result โยนเข้าไป ทีนี้ถ้าเป็นกรณี catch อะเราก็ dot catch ครับ มันจะมีคำว่า catch error ตรงนี้ก็จะเป็น error แล้วก็นะครับโชว์ alert bar กันก็คือโชว์ alert bar ใส่ message error เข้าไปนะครับ dot to string แล้วก็ไอคอนตัวนี้อาจจะต้องเป็นไอคอน error ก็คือ font awesome ถ้า error นะครับ มันจะมีตัวนี้อยู่ time cycle โยนสีเข้าไป color dot red นะครับโอเคตรงนี้มองยากนิดนึงก็มองยากไหมมองยากตรงนี้ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับตัว add ก็เดี๋ยวตอนที่เรา add เสร็จเราจะโชว์ alert เสร็จแล้วเราก็ต้อง pop มันก็คือการ back นะครับสมมุติผมเพิ่มเสร็จกด back กลับมาหน้านี้มันจะ back เองเนาะแล้วเราก็จะสั่งให้ไอตัวเนี้ยมัน refresh เองด้วยไม่ให้ต้องไม่เราไม่จำเป็นต้องให้ user ดึงเข้าใจใช่ไหมครับเราก็จะมาที่ตรงส่วนของตัวเหตุการณ์ทุกอย่างมันอยู่ที่ stock เราก็ไปดูตอนปุ่มที่เรากดมานี่ครับนี่คือปุ่มที่เราไปที่ management ใช่ไหมครับก่อนหน้านี้ผมได้บอกแล้วว่าเราสามารถที่จะ push ไปอีกหน้าหนึ่งแล้วเราก็รอผลลัพธ์กลับมาก็ได้ ในเคสนี้เมื่อกี้เรา push ไปที่หน้า sub management แล้วใช่ไหมครับ แล้ว management มัน pop กลับมา เราก็สามารถเขียนนะครับรอผลลัพธ์ก็ได้นี่นะครับ อันนี้คือ dot then เราก็รอผลลัพธ์นะครับ ทีนี้เราก็สั่ง set state ง่ายๆอย่างนี้เลย หมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่าขออนุญาตคอมมานะครับ ขอดูก่อนนะ value อันนี้ถูกแล้ว ก็คือตอนที่ผมไปที่ management เนี่ยนะครับ แล้วผมป๊อปกลับมา ผมก็จะทำการนะครับ feed ข้อมูลแสดงผลใหม่ทุกครั้งนั่นเองนะครับ มันทำให้ user ไม่จำเป็นต้องมานั่ง pull อย่างนี้นะครับ อันนี้แล้วแต่ requirement ใคร requirement มันนะครับ ของผมนี่กด back กลับมาแล้วก็ pull เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการ test กันนะครับ save แล้วก็ไป test กันผมไม่อัปโหลดรูปภาพนะครับ มาถึงผมซัดเลย submit เห็นป่ะรูปภาพเราไม่มีแล้วก็ขึ้น alert แล้วนะครับทุกอย่างเราได้หมดนะครับทีนี้ผมจะเพิ่มแค่รูปโอเคนะครับอันนี้ก็ได้นะครับเราเขียนทุกอย่างครบหมดเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เราก็เห็นภาพแล้วว่าเราสามารถที่จะเพิ่มสินค้าได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรื่องถัดไปก็คือเราจะมาทำการ edit กับ delete สินค้าครับ ก็จะจบ flow แล้วนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ